นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็มี ข้างหน้าเป็น โคมลูกปัด เม็ด LED ของไฟสปอตไลท์นะครับ ที่ผมซื้อในอันใหญ่ที่ผมซื้อเนี่ย มี2ไซส์นะครับที่ผมซื้อมา ใช้นะก็ ที่ผมจะมาแนะนำ มากที่สุดก็คือ อัน200 วัตต์นะก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ ก็ส่วนหน้าตาก็ เป็นเม็ด LED นะส่วนข้างหลังก็ เป็น แผงโซลาร์เซลล์ซึ่ง เอา ชาร์จแบต จาก พลังงานแสงอาทิตย์นะก็ ครับเดี๋ยวเรา ติดตามชมครับว่าผมจะมารีวิว ไอ้ฟังก์ชัน ในการ ว่า ไซส์ใหญ่นะกับไซส์เล็กมันแตกต่างกันขนาดไหนครับ เดี๋ยว ส่งของ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่อง BK ท่องเที่ยวแอนด์แคคตัส วันนี้ครับเราจะมานะพาเพื่อนๆนะ มาทำความรู้จัก กับ ไฟ โซลาร์เซลล์สปอตไลท์นะ ก็ อันนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยก็เป็น ไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ แบบพกพา ครับย้ำแบบพกพานะครับมันมีไฟโซลาร์เซลล์แบบ ติด เกี่ยวกับทางเดินนะกับไฟสปอตไลท์แบบพกพาหรือว่าไฟสปอตไลท์แบบ มีแผงโซลาร์เซลล์ built-in ข้างหลังโคมนะ ก็ นับเดี๋ยวเรามา ทำความรู้จักว่าฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันนะที่ เขาจัดเต็มเนี่ย ว่ามีอะไรบ้างนะ ครับที่ผมซื้อมาก็เป็น ไซส์ใหญ่กับ ไซส์ขนาดเล็กนะก็แต่ละฟังก์ชันแต่ละขนาดไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือไฟสปอตไลท์นะโซลาร์เซลล์แบบพกพานะย้ำแบบพกพานะ อันนี้ก็ ครับเดี๋ยวเรา ไปทำความรู้จักครับว่า แต่ละฟังก์ชันมีอะไรบ้าง ครับหนึ่งนะเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆได้มาก็ จะ ออกมาเป็นนะครับจะได้นะครับสปอตไลท์แบบ มีโซลาร์เซลล์แบบ อยู่ข้างหลังโคมนะก็ ส่วนราคาหรือว่าส่วนที่ร้านไหนที่ผมซื้อมา เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ในใต้คลิปนะครับ แล้วก็ ส่วนราคาเดี๋ยวผมตัดทิ้งท้ายจะบอกทิ้งท้ายนะครับ อันนี้ก็คือเม็ด LED นะครับสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ นะ ซึ่งตัวเนี้ย มันมี 3 ระดับ นะ พ่วง อีกระดับหนึ่งก็เป็นไฟฉุกเฉิน ไฟ น้ำเงินแดงนะก็ ถ้าในกรณีถ้านับ อยาก ไป ตั้งแคมป์หรือว่าไป รถเสียที่ไหนก็พกพาตัวเนี้ย ซื้อมาแค่2ครับ เอาตั้งไว้ที่หน้ารถ เพื่อนๆในกรณีรถเสีย นะ หน้าหลังนะ ซื้อไป2อันคุ้มค่าเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็นับเพื่อนๆนะก็เห็นไหมครับว่านับ เนี่ยซึ่งตัวเนี้ย มันจะกันน้ำ IP 65นะก็ซึ่งเป็น นะ หน้าโคมเนี่ยเป็น วัสดุอย่างดีเลยนะเป็น วัสดุพรีเมียมนะวัสดุ กันรอยขีดข่วนนะ อันนี้ก็เป็นซีลนะป้องกัน ละอองน้ำหรือว่า ละอองฝนตักเข้าไปนะก็เราก็พยายามอย่าดึงตัวนี้ให้มัน ออกจากนี้ดีกว่านะ ซึ่งป้องกันนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า แต่ละฟังก์ชันมันมีอะไรบ้างนะส่วนตัวใหญ่นะ ตอนนี้เราก็แกะมานะก็ เพื่อนๆเห็นครับ ที่ท่านเห็นนะที่เพื่อนๆเห็นไฟกระพริบกระพริบอยู่ มันกำลังชาร์จแบตจากแผงโซลาร์เซลล์นะ ซึ่งดีเลยนะ ก็กลางคืนเราก็เปิด แทนไฟบ้านก็ได้ แต่ผม บอกอีกอย่างหนึ่งนะผมมีเทคนิคให้สามารถ ตัวเนี้ยเปิด ไฟสปอตไลท์ ทั้งคืนนะ เอาระดับ3นะ อันนี้ผมก็ใช้งาน มาแล้วหลายๆครั้งก็ สว่างถึงเช้านะก็ นี่คือเทคนิคฮะ ในการ นะครับ ส่วนช่องเนี้ย เขามีความพิเศษอะไรบ้างครับ ถ้าท่าน เห็นไฟสีแดงนั้นก็ กำลังชาร์จแบตจากแผงนะ นะครับอันนี้ก็คือปุ่มปิดเปิดนะครับไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ นะ อันนี้ก็ส่วน ในกรณีสมมุติว่า แดดไม่มี เราจะทำไง เราก็สามารถเอาสายชาร์จแบต ของโทรศัพท์สมาร์ทโฟน หรือว่า Type C ก็ได้นะมา ชาร์จ ไฟบ้านนะเก็บ ก็ได้นะครับก็ ครับส่วน อันนี้ที่สองนี่ก็เป็น ท่านนับสามารถ สมมติว่า เพื่อนๆนับ ขี้เกียจเอาแผงเนี่ย ไปตั้งรับแดด ท่านแค่เพียงซื้อ แผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงเปลือยนะครับ เนี่ยแผงเปลือยที่มันมีสาย ชาร์จไฟนะครับ คล้ายๆอย่างสปอตไลท์ โคมสปอตไลท์นะครับที่ติดในอาคารนะครับท่านแค่ ซื้อ เฉพาะแผง มาก็ได้นะครับ ก็ แล้วก็เอามาเสียบตรงนี้นะครับเอาแผงไปตากแดด แล้วก็มันก็สามารถ ชาร์จได้นะเหมือนแผงตรงนี้เลย คล้ายๆกัน นะ ส่วน อันนี้นะ ที่ ท่านเห็นไหมครับ มันมีคำว่า USB นะก็คือ ไฟสปอตไลท์ตัวเนี้ย มีความพิเศษอย่างหนึ่ง สามารถเป็น power bank นะ ชาร์จมือถือในกรณีมือถือ ของเราหมดเนี่ย เราก็สามารถเอา สาย ชาร์จแบต สายชาร์จแบตของโทรศัพท์เนี่ยมาเสียบเข้าตัวนี้ก็ได้นะ มาเสียบ นะก็อันนี้แบบ 2 in 1 นะ ส่วนอันนี้ก็เป็น เหมือนกับ ตัวนี้เลยนะก็อันนี้ก็ ถ้าท่านนะไม่มีหัว ไมโคร USB เนี่ย ถ้าท่านมีหัวแบบ Type C นะ ท่านก็สามารถชาร์จ ไฟ ในบ้านเก็บ สปอตไลท์ก็ได้นะก็ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะ ส่วนการใช้งาน จริงเนี่ย เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆไป ดูกันที่ว่า แต่ระดับเนี่ยมันสว่าง เยอะไหมนะ ส่วนร้านค้าอะไรที่ผมซื้อมานี่ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ใน ใต้คลิปนะ เพื่อนๆนะเป็นไงบ้างครับ สำหรับสินค้าที่ผมเอามารีวิวเนี่ย ผมไม่ใช่เอามาขายนะครับเอา มาแนะนำ เอามา บอกการวิธีการใช้ เบื้องต้นนะของไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์แบบพกพานะ อันนี้ก็ อันเล็กนี้ก็ผมก็ซื้อมา หลังจากตัวนี้นะก็ ตัวนี้ก็มี power bank นะมี ที่ชาร์จไฟนะ ที่ชาร์จ สำหรับ แผงเปลือยที่ผมบอกไป ตะเกีย นะ ส่วนตัวนี้ก็ มีแต่ power bank ครับ ในส่วนของ ที่ชาร์จ สมมติว่าไม่มีแสงแดดนะครับ เราก็สามารถ ชาร์จไฟบ้านเก็บก็ได้นะครับ แต่อันนี้ก็ไม่มี สำหรับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับไม่รองรับแผงโซลาร์เซลล์แบบแผงเปลือยมาชาร์จ เก็บนะ อันนี้ก็เป็น เหมือนกันนะ ซึ่งโคมก็เหมือนกันแผงก็เหมือนกันนะก็ ท่านก็ ตัวเนี้ยเอาเฉพาะ ไอ้ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์กับ ชาร์จไฟบ้านนะส่วน ชาร์จ เอาแผงเปลือยนะซื้อแผงเปลือยมาชาร์จเก็บ เวลาเพื่อนๆขี้เกียจเอาตัวนี้ ไปตากแดดก็อันนี้ก็ไม่มีนะไม่มีนะ นี่มีแต่ power bank กับ ไฟ สำหรับเก็บ ไอ้ชาร์จไฟบ้านเท่านั้นนะ แต่ตรงนี้ก็ ถึง มันไม่มีเกี่ยวกับ สำหรับรองรับแผงเปลือยมา ชาร์จ เข้าตัวเนี้ย มันก็สามารถ มีไฟ4ระดับนะ ระดับแรก ก็เป็นไฟ สีขาวนะครับซึ่ง หรี่ได้ เพิ่มแสงได้นะครับ กับระดับที่2ก็เป็นไฟสีเหลืองระดับที่3ก็เป็นไฟ ผสมหรือว่าไฟคูไว้นะครับหรือว่า ระดับที่4ก็เป็นไฟ น้ำเงินแดงทั่วไปนะ นี่ก็สามารถ แขวนนะครับสามารถ เพื่อนๆนะอยากจะไปตั้งแคมป์หรือว่า เหมาะสมกับ กลุ่มพ่อค้าแม่ขายที่ ขาย เกี่ยวกับขายของ กัดเช้าก็ มันมีที่แขวนด้วยนะก็ แต่ตรงนี้ไม่มีที่แขวนตรงเหมือนตรงนี้นะครับก็ มันก็แตกต่างกันแต่ราคามันก็ ไม่ห่างกันเยอะนะ ครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่า ความสว่าง2ไซส์นะครับที่ผมเอามารีวิว นะครับที่ผมเอ่ยเกริ่น ใน หัวคลิปที่ เรารู้กันนะครับ เราไปรับชมครับว่า จะ สว่างขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรา รับชมครับว่า ความสว่างแต่ละ โคมเล็กโคมใหญ่ว่า ความแตกต่างของแสงเป็นไงบ้างครับ แต่เรา สมมติว่าผมจะ ไฟในห้องเนี้ย จะมืดนะ <coughs> โอ้โหเพื่อนๆครับ ขณะนี้นะ ไฟดับนะก็ นะ เรา สมควรที่ว่า แผงใหญ่นะมัน มี3ระดับนะ ระดับแรกนะครับโอ้โห ระดับแรกนะครับ ส่วน ระดับที่2นะครับ ระดับที่2ก็ ใกล้เคียงกันนะ ระดับที่3โอ้โห ระดับที่3นี่ก็ ถ้าเราเปิด ถึงเช้าอ่ะสว่าง ถึงเช้าแน่นอนนะ ระดับที่4อ่ะ ระดับที่ 4นี่ก็เป็นไฟสาย แบบลำแสงครับ ระดับที่ 5ล่ะ โอ้โห ครับท่านนี้ ครับท่านสามารถเอาไปติดในห้องนอนได้นะครับ เป็นไฟเทคนะ พอละ ส่วนอันเล็กอ่ะ โอ้โหครับอันนี้ส่วนอันเล็กนะครับ อันเล็กนี่ก็ สามารถ ทำอย่างนี้ก็ได้ ถ้าท่าน ว่าสว่างเกินไป เราตัดหลีได้ไหม อันนี้คือการ หลี ครับอันนี้คือการหลีแสงนะ เปิดระดับที่2ล่ะ ระดับที่2นี่ก็ 100% เราสามารถหลีได้ไหม หลีได้ เราสามารถหลีได้ถ้าเราจะเอามา กลับมาเป็น 100% ล่ะ ส่วนระดับที่ 4ล่ะ ระดับที่ 4นี่ก็ เป็นไฟ ขาวเหลืองผสมกันหรือว่าคูไว้นะครับ ส่วน ระดับนี้ล่ะเราสามารถหลีได้ไหม หลีได้ ครับเราสามารถ เพิ่มแสงได้ไหม เพิ่มแสงได้ นะ ส่วนอันนี้ล่ะ โอ้โหเป็นไงบ้าง ครับเป็นไงครับเพื่อนๆครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ส่วน สินค้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ตัวลิงก์สินค้าเนี่ย ใน Lazada เนี่ย อันนี้ผมซื้อใน Lazada นะ ผมซื้อร้านไหนก็ ท่าน เพื่อนๆนะไปกดสั่ง ลิงก์กันได้ที่ Lazada ที่ผม ทิ้งลิงก์ในใต้คลิป นะครับเพื่อนๆครับเป็นไงบ้างนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นะครับส่วนคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปรีวิว ของอะไรที่ผมซื้อมานะหรือว่า รีวิวพวก สถานที่ท่องเที่ยว และ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับหรือว่า พวก ร้านคาเฟ่ร้านกาแฟ ร้านอาหาร นะก็ คอยติดตามดูนะก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็ผมก็มา เล่าประสบการณ์ที่ผม ซื้อมาใช้นะก็เอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ ให้รับรู้นะก็ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ ซื้อไฟสปอตไลท์นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในใต้คลิป นี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าเรามีคลิปที่มันมีประโยชน์ นะผมจะมา รีบเอามาบอกเพื่อนๆนะครับให้รู้ ส่วนคลิปนี้ เราขอคำว่าสวัสดีครับ บาย